สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายนางแฟนเพจอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องของเจ้าของนี่ล่ะ จักว่าเว้าจักว่าจ่มดอกพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องของเจ้าของให้ฟัง หว่างสองสามมื้อนั้น แค้นน้ำลาย แค้นน้ำลายเจ้าของ ไอแคกแคกนึกว่าสิตาย พวกเจ้าเป็นคือข้อยบ่ ข้อยอั่นแค้นน้ำลายนึกว่าเจ้าของสิตาย บ่กล้านอนต่อลุกขึ้นมานั่งจ่อคอ ย้านเจ้าของตาย คือแม่นข้อยเฒ่าแล้วมันเป็นจั่งใด พวกเจ้าเป็นคือข้อยบ่พี่น้องเอ้ย มันข้อยเฒ่าคักแล้ว แค้นน้ำลายก็เคยแค้น อืม แค้นน้ำก็เคยแค้นพี่น้อง มื้อนั้นเฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยลูกค้าหลายหลาย หิวน้ำฟ้าวมากินน้ำ รึเรากินฟ้าวโพด แค้นน้ำอีกบาดนี้ หันใจบ่อิ่ม เจ็บหัวใจจ่อคอ ลูบลอยลอยอยู่ ก้มอยู่ เว้าหยังก็บ่ได้แค้น ว่าแม่นเจ้าของสิตายอันนั้นก็ดาย กินน้ำฟ้าวหลายแค้น แม่นข้อยเฒ่าคักแล้วรึแม่นข้อยจั่งใด พวกเจ้าเป็นคือข้อยบ่พี่น้องเอ้ย ข้อยเฒ่าคักแล้วบ่ น้ำก็แค้น แค้นน้ำลายเจ้าของก็แค้น พวกเจ้าเป็นคือข้อยบ่พี่น้อง คันเป็นก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าเด้อ บ่แม่นเป็นแต่ยายนางผู้เดียว จั่งซี้ล่ะเพิ่นว่า อั่น ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง ผู้เฒ่าเพิ่นว่าก็สิแม่นตายตามความเพิ่นว่านั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ รักกันไว้ดีกว่าชังกันเด้อพี่น้อง พอตายไปแล้วก็บ่มีหยังเดะ มาคิดฮอดกันมารักกันตอนตายบ่มีประโยชน์เดะพี่น้อง รักกันตอนยังยังมีชีวิตอยู่นี่ล่ะ มันจั่งสิมีประโยชน์มันจั่งสิดี มาจ่มมาเว้าให้ฟังซื่อซื่อดอกพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย